กังหันลมผลิตไฟฟ้านะครับเวอร์ชัน2นะครับ เมื่อเวอร์ชันที่แรก ผลิตไฟฟ้าได้แค่ 25 โวลต์แล้วครับ ต่อไปครั้งนี้จะผลิตไฟฟ้าได้เท่าไหร่นะครับ ลองมาดูกันครับ ต่อไปจะเป็นการทดสอบนะครับ กังหันลมผลิตไฟฟ้าตัวนี้นะครับ ตอนนี้ก็วัดอยู่ได้ 70 โวลต์แล้วครับ 70 โวลต์อยู่นะครับ ตัวนี้ถึงจะเป็นตัวเล็กแต่พริกขี้หนูนะครับ เผ็ดจัดจ้านนะครับ นี่วัดด้วย DC นะครับ วัดเป็นโวลต์ครับ นี่คือว่าการจี้นะครับ เอาพัดลม กังหันลมเนี่ยครับ เอาใบพัด แล้วก็ไปจี้พัดลมตัวข้างบนนะครับ ได้กำลังไฟฟ้าอยู่ที่ประมาณ 70 โวลต์นะครับ ครับ ครับ ขอบคุณครับครับ